กราบสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับผมมาพบกับพ่อพราหมณ์ในช่วงกองบุญวัตถุมงคลของพ่อพราหมณ์เช่นเคยนะฮะวันนี้จะนำสุดยอดวัตถุมงคลนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันภัยสงครามป้องกันรังสีนิวเคลียร์มานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะฮะได้รับพิจารณานะฮะวันนี้ก็ขอนำเสนอพระชัยหลังช้างนะฮะพระชัยหลังช้างรุ่นนี้นี่เป็นพระที่คณะสงฆ์ไทยนำโดยเจ้าคุณฟื้นชุตินทโรนะฮะได้สร้างเพื่อเฉลิมฉลองพระยศพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่เก้านะฮะในเนื่องในครบห้ารอบนั่นก็คือหกสิบปีหกสิบพระพรรษานะฮะ พุทธาภิเษกในวันที่สามสิบเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะฮะที่พระมหาอุโบสถพระแก้วนะฮะมรกตหรือพระพระศรีรัตนศาสดารามนะฮะโดยพระคณาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ไทย ที่เป็นสุดยอดเกจิอาจารย์ในยุคนั้นนะฮะนิมนต์มาทั้งหมดแปดสิบรูปด้วยกันเป็นพิธีอลังการยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะสมพระยศพระเกียรติแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะฮะ อันมี สมเด็จพระญาณสมเด็จพระญาณสังวรนะฮะสมเด็จพระสังฆราชเจ้าคุณวาดสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรสมเด็จวัดสระเกศสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันนะฮะพระอริยวงศาคตญาณนะฮะ เจ้าคุณฟื้นชุตินทโรนะฮะหลวงพ่อไพวัดพิคุณทองหลวงปู่ฟั่นอาจารโรหลวงพ่ออุตตมะวังเวกันหลวงพ่อเกษมเขมโกนะฮะพ่อปริปรกุลหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าสุงนะฮะ ถือได้ว่าพระเครื่องรุ่นนี้เป็นพระเครื่องที่มีพุทธคุณเลิศเอกอุที่สุดนะฮะในทุกๆด้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องป้องกันภัยสงครามรังสีนิวเคลียร์ป้องกันโรคระบาด นะฮะเป็นมหาอุดนะฮะคงกระพันจาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันศัสตราวุธทุกชนิดนะฮะเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมมหาลาภนะฮะมีท่านไว้ก็คือป้องกันคนทั้งบ้านนะฮะบ้านสงบร่มเย็นเป็นสุขนะฮะมีรถอยู่กับรถก็ป้องกันคนทั้งรถนะฮะเดินทางไปไหนมาไหนใกล้ไกลปลอดภัย นะฮะแล้วก็สุดยอดที่สุดของที่สุดนั่นก็คือเป็นพระรุ่นนี้นะฮะพระชัยหลังช้างเป็นพระออกศึกเป็นพระแห่งชนะชัยชนะนะฮะท่านใดที่มีพระองค์นี้ว่ากันว่าใครที่คิดร้ายคิดทำลายกับท่านก็จะแพ้ภัยตัวเองนะฮะด้วยอานุภาพแห่งพระชัยหลังช้างท่านใดที่ยังไม่มีไว้ในครอบครองนะฮะแอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะพระชัยหลังช้าง นะฮะหลังภปรพุทธาภิเษกวันที่ห้าเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบ นะฮะแอดไลน์มาสอบถามได้ฮะเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมพระชัยหลังช้างสุดยอดพระเครื่องแห่งยุคในหลวงรัชกาลที่เก้านะป้องกันภัยสงครามนิวเคลียร์ป้องกันโรคระบาดนะฮะเป็นมหาอุดคงกระพันจาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยรุ่นชุดนี้เป็นสวยคัดพิเศษ นะฮะสวยคัดพิเศษมีจำนวนจำกัดนะฮะถ้าท่านใดยังไม่มีไว้ในครอบครองหรืออยากจะเก็บเอาไว้เพื่อเป็นมิ่งขวัญมงคลแก่คนในครอบครัวก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมพระชัยหลังช้างสวัสดีครับ